เขาคู่หรือทีม
มันไม่มีคู่มันต้องแบบทีมอะ มาดิ ก็จะเปิดไมค์หัวเราะแล้วก็ไม่กล้า แล้วก็ว่าอีนี่บ้าเลย ดูดิจะเดากันออกไหมว่าใครเป็นอะไร ใครต่อย
ไม่ใช่
จ้าได้พักนะ
เป็นเลือดโซดา อุ๊ย เคยเป็นปีศาจนะ
ไม่รู้
เคยเป็นปีศาจนะเป็นตัวเดิมอะบอกแค่นั้นแหละ อุ๊ยมันมีชื่อขึ้นนี่หว่า
เอ้า เออ
ช่างเถอะมันมีชื่อขึ้นอยู่ดีอะ <laughs> ไม่กินเลย
เนี่ยไม่อย่างไม่อย่างไม่อย่าง
โซดาอยู่ไหนวะ มันมีปีศาจแค่ตัวเดียวในห้องโซดา นี่ใครวิ่งมาว่า
โดนไหม
<laughs> นี่กระโดดม้วนกระโดดม้วน ไหนนี่ จะตามมาอยู่ไหม กระโดดอย่างนี้กัน ระแวงไว้ก่อน ว่าแต่ปีศาจมีตัวเดียวนี่ฮะ
อืม
อาจจะมีสักสองตัวเนาะคนเล่นอะไร ซ่อมก่อนซ่อมก่อน อุ้ยสายตาไม่ค่อยจะดีด้วย ตกใจหุ่นไลกา ใครมา ใครมาวะพี่วิ่งใส่เลยนะพี่วิ่งใส่ ปั๊บ
โดนไหม
โดน จะเป็นรู้สึกยังไง
ใช่
ไม่ มองเห็นไหมเมื่อกี้น่ะ
อืม
อ้าว คือมองเห็น คือมองเห็นปะ ไอ้เนี่ยมันเป็น skill อะไรวะมันเป็นลูกตาเนาะสุดา เฟสใช่ไหม ช่วยด้วยช่วยด้วย พี่ปอบจับฉันมา แมงสาบ เอ้ยหมาป่าจับกวางมากินเฮ้ยน่าจะมีแกนอ่ะมันจะได้เป็นอันนั้น
ไม่อยากเป็นปีศาจเลย
ขี้กันอยู่ไหมตอนพี่เป็นพี่กับขี้กัน นานๆด้วยนะ เพื่อนไม่มาช่วยด้วยนะ
อ้าวไปเจอตัวมันแล้ว เฮ้ย อืม
เพื่อนมาช่วยเลยตัวนี้จะอันนี้เลย ไม่ใช่ตาหน้าพี่เป็นปีศาจแต่เป็นอันนี้เตอะ ไล่ฆ่าทั้งตะวัน ปีศาจวิ่งตาม
เอา
ฮะ
เอา หยุด โอ้ โทษออกเอาประตู
มันคืออะไรวะตรามองเห็นไหมเมื่อกี้น่ะ
ไม่เห็นมันขึ้นขวนอ่ะ
อ๋อ
ที่ตอนขาพี่ได้อ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว ว้ายแพ้ตราชนะใช่ไหม
จะคือว่าใครแพ้
เอ้า
เนี่ย
ของพี่คือมาพ่ายแพ้คืออะไรวะ
ไม่มีคำ
มาดูที่ตานี่เองจะชนะไหม เอ้ยไม่ใช่ตานี่เองจะได้อยู่ทีมด้วยกันไหม
เรื่อง
ได้ยังได้แล้วนะไปเด้อ ดูดิจะได้ไปเลยไม่มีตราดูดิตรามีตังค์กี่บาท ตังค์ในนั้นอ่ะ
300นะ
ถ้าเก็บเงินได้หลายบาทก็จะซื้อตัวละครได้ มันมีแรงดาวด้วยเนาะ มันจะมีแรงมาทำไมวะในเมื่อเดี๋ยวมันก็เอาออก
เฮ้ยสุดาตัวละครนะ
อุ้ย ฮะ
ชื่อตัวละครไหนอะไรกันเนี่ย
ก็ กี่บาทมาป่ะ
แต่ได้เป็นปีศาจนะฮะ
เป็นตัวนี้สีเขียว มาป่ามี skill อะไรหนูดูดิ อะไรวะกากบาท
อุ้ยหายตัว
โอ้หายตัวนะ
อือ
อุ้ยดีป่ะน่าจะเอาเนาะ
เฮ้ย หายตัวได้
น่าจะเอาป่ะดี
พี่แต่ช่วยเรื่องปีศาจคุมโซดา
<laughs> ตัวอยู่ไหนวะ
พี่แต่
ตัวอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ ว้ายทางตันนี้อ่ะ
พี่เจอล็อก skill
โซดาตายไอ้เหี้ย มาช่วยด้วย
เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ
เนี่ย
โอ้ยเห็นอะไรละ ปีศาจมันโง่ปีศาจมันวิ่งหนี
เนี่ย
<laughs> อืม ไปหาอะไรคนอื่นละ ไปหาตำเค้กก่อน นี่กระโดดยางโคตรสูง <laughs> เอ้ยเฮ้ยทำไมไปไม่ได้วะ
เออ
ทำไมมุดไม่ได้วะสดา เออได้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 
โอ้ โหก
<laughs> พี่ทำเคสตรงนี้ก่อนนะ
เออ
หึ เฮ้ยมันขึ้นมานี่คืออะไร
ทำไมเธออาหารครัวอะไรวะ
ก็ skill ไง เราเห็นไหม
นี่ยังไม่ได้กดใช่เลย
เอานะ
ปีศาจ
ดีดิไหนไหนไหน ทำเคสก่อน
เฮ้ยปีศาจมา
ปีศาจ ปีศาจมาปีศาจมาขาพี่เรามันขาพี่เรามันขาพี่เรา
หนูออก
นี่มันขาพี่ นี่อยู่นี้กันอุ้ยตายจ่อย
ใจอยู่ตรงไหน
นี่อยู่นี่อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่เนี่ย
ไหน ไหน
อืม นั่นแหละวิ่งมา
กวางใครกวางคือใคร
เออกวงใครไม่รู้พี่เป็นตัวเขียว
ขอช่วยเพื่อนก่อนนะ
ได้ได้ได้ เองยังซ่อมอะไรไม่ได้เลย
ว้าย
ไฟเพ่คืออะไรวะเพ่แล้วนะ
ยังเอ้ย
เราจะโอ้ยไฟเพ่ละ ทำไม
ยังไม่ขึ้น
จะเก็บเงินไปเรื่อยๆจะลองซื้อไอ้ลิงว่ามีตัวละครไหน ทำไมมันต้องเด้งออกแบบนี้
ลิงมันจะปาก
4,000เลยเว้ย เขาอยู่ในห้องอ๋อ รอได้รอได้
ฮะ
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 ออกได้ออกได้ <laughs> แล้วออกได้
ออกไหน
ออกไงออกไง อืม ดูดิ ใครจะได้เป็นอะไร
หรือว่าเราไม่พี่เป็นปีศาจ
ใช่ไหมน่ะ
ถ้าพี่ทำตัวมีพิรุธแสดงว่าได้
<laughs> เฮ้ยให้เดาเด้อให้เดาเด้อ
ถ้าตัวพี่แต่หายหนูก็รู้
เออเหรอ
เอ้าไหนพี่แต่
ว้ายพี่ไม่
เออ
พี่เป็นตัวนี้
หนู พี่แต่เป็นไหนดีเป็นนกหรือปลาเอง
นี่พี่เป็นนี่
ไหนตัวสีเขียว
นินจา แต่ว่ามันก็ซื้อได้แค่ข้างเดียวน่ะไหนลอง
กี่บาทวะ เวลาเป็นตัวสีเขียวใช่ปะ
พี่เป็นเต่าเห็นไหม
เออเห็น
น้องไก่อะไรวะน้องไก่
น้องไก่ทอด
น้องไก่ตัวไป เต่าคืออะไรวะ
พี่แต่อยู่ไหน
แต่เป็นตัวอะไรนะ
ตัวสีเขียวเนี่ย
อ๋อที่มีไอ้นั่นนะสองขาเดี๋ยวพี่ดูก่อน
ไหนว่า
น่ะมันจะเห็นชื่อกันเนาะ ช่วยด้วยพี่จะไล่ฟัน พี่จะไล่ฟัน
ปีศาจบินขึ้นด้านบนไหนวะ วายปีศาจมาไอ้เหี้ย
<laughs> ไหนวะ ไอ้นั่นน่ะ ตอนแรกแรกก็เสียวใส่เลย <laughs> เสียวใส่เลย สองเครื่องอะ
เออว่ะ
นะ บนบ้านชั้นสองเลย ขึ้นมานี่บนบ้านชั้นสอง เดี๋ยวรอปีศาจมานะ มือเผลอไปกด เนี่ยเชื่อจะได้ไหม
ใช่
แล้วใครเป็นกวางวะเดินตาม <laughs> แกเสร็จละเสร็จแล้ว
กระโดดลงเลยดิ
เหลือสองเครื่องอยู่ข้างล่าง เออว่าปีศาจมันลาเล่นอะไรนี้
ช่างมัน ไม่เคยกลัว
หายไปเลย หายไปไหนวะมันไม่ไล่ตามมันอะ
เออพี่แต่อยู่ไหน
โอ้ยยังไงปีศาจพี่เห็นแล้ว มันไล่ตามอยู่แต่
นี่ตัวดาทำเครื่องนี้เด้อพี่แต่
ไม่แก้หาเองไม่เห็น
มาช่วยทั้งเรื่องเนี่ยเครื่องเนี่ย
ได้พี่กำลังไปแล้ว โอ้พี่รู้แล้วพลังเต่าคืออะไร มันปล่อยฟองแล้วมันก็หนืดๆรับปีศาจมา
ไหน
<laughs> พี่รอนมา
อุ้ย
พี่รอนมา
ใครคว้างก้อนหินให้ตัวดาวะเมื่อกี้
ไม่รู้
พี่แต่วิ่งตามตัวดาอยู่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยตัวใช่ไหมเนี่ย
เออใช่ รอไปหาเพื่อนก่อนเลย ว้าย
อุ้ย
เหี้ยอะไรวะน่ะ
ดึงเหรอ
ตัวอะไรวะ
ไม่ทำไมเพื่อนยังเยอะแต่ว่าสดา
เพื่อนหรือว่าพวกปีศาจ เพื่อนเอง
มันเพื่อนเอง
ไม่นั้นน่ะ
มันเยอะแต่ว่า
เฮ้ยปีศาจมันบิน
เชื่อไหมเดี๋ยวมันบินดักหน่ะอีพิซซ่าน่ะมันบินอยู่ตรงน่ะ
มันจะบินนักหนาใครวะ
เอ้ย
ว้าย
พี่ปล่อยฟองเนินให้
โซดาโดน
ปล่อยพลังเนืดไฟฟ้าอุ้ยสดาพี่บิน
อู้อู้โซดาโดนพี่แต่
พี่โดนครึ่งหลอด
พี่แต่มันเอาโซดาพี่แต่
อุ้ยพี่ตาย
พี่แต่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่พี่ตายวิ่งผ่านอยู่
อยู่ไหน อยู่ไหน
ไม่มันจะไม่ต้องมาปีศาจวิ่งตามสดาอยู่
ใช่นะ
อือจริง
อยากหันหลังแต่ก็กลัวไปได้เองกระโดดห่วงยางคิดว่ารอดไหมไม่รอดเสียงมันฟันมีดเมื่อกี้เนี่ยเสียงมันฟันมีดพี่แต่
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
เฮ้ย พี่แต่อยู่ไหน
เฮ้ยลิงช่วยแล้วลิงช่วยแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ลิงช่วยชีวิต
ไหนพี่บอกว่าลิงช่วยชีวิตแต่ตุลาตาย
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปช่วย เดี๋ยวพี่ไปช่วย เดี๋ยวเตออยู่ไหนวะ
มีคนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย
เอานะ พี่ไปซ่อมเครื่องก่อนซ่อมเครื่องซ่อมเครื่อง ปัน
อีปีศาจตามตุลาว่ะ
กำลังนี่กำลังดูลาดเรานะ
แต่ปีศาจมันจ้องสุดาว่ะไอ้เหี้ยมันเอาสุดาคนเดียวเลยคนอื่นแม่งไม่เอา
เหมือน เหมือนเกม
น่ะ รู้ป่ะ
อันนี้เลยเอ้ยมันกำลังมาแล้ว มันตามสุดา ดูมันตามสุดา
ไอ้
วิสภารกิจเสร็จสิ้น
แต่หนูบอกมันไม่หาพี่เลย หนีด้วย หนีด้วย
หนีกัน เต่าก็วิ่งช้าใช่ไหม นี่จุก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 
มันตามอยู่ไหมพี่แต่
ไม่รู้พี่หนีพี่หนีอย่างเดียวตอนเนี้ย เธอเหมือนมันตามพี่อยู่เลยว่ะ
มันตามสุดามันไม่ได้ตามพี่เห็นไหมแดงๆขึ้นเนี่ย
เอานะ เอานะ อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่แต่มีด้วย
อุ้ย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  ไม่น่า ไม่น่ากระโดดลงมาเลยพี่ ไม่น่ากระโดดลงมาเลย
กระโดดลงยังกระโดดลงยัง กระโดดลงยัง มันกระโดดขึ้นมาตามไปมา
มันกระโดดขึ้นมาก็กระโดดลงกระโดด กระโดดลงยังกระโดดลงยัง
พี่ตันตายแล้ว
กระโดดขึ้นกระโดดขึ้น
กระโดดขึ้นเลยดูสินะ
ได้แล้วนะเดี๋ยวไปช่วยมันอยู่ไหนวะ
แม่งกำลังวิ่งหนีอ่ะ
เดี๋ยววะสไลด์อยู่ไหนวะ
อยู่หน้าบ้านเนี่ย ลงห่วงยาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีทางออกมันมีทางออกพี่เห็นทางออก ใช่ไหมใช่ทางออกไหมวะ
รถตรงไหนวะ ไหนทางออกตรงไหนวะ
เนี่ยเหมือนเป็นรูปประตูเลย
เออเนี่ย เจอหาทางออกแล้วไม่เจอ
อุ้ยโอ้มันต้องใช้เวลาสลา มันต้องใช้เวลายืนตรงทางออกน่ะ
พาไป
เจอฟันจ้อยโอ้ไปไปเร็ว ไปไปจ้อย
กดเล่นอีกครั้งไหม
ไป นี่จะเจอกันไหม ไปลองเลย
ฮะเจอว่ะ
ถ้าไปเจอก็กด
หนูว่าไม่เจอว่ะ
ไม่เจอ
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรกดลงได้ มันมีหมดครับแรนอะไรด้วยไปแล้วป่ะ แต่ของตาหลุดนานไหม
ไหนเนี่ย พี่แต่กูรอแล้ว
จะอยากเล่นหมดอะไรไหม
เล่นหมดเลยแหละ
น่ะสนุกดี
พักหัวสมองการยิงจริง
แล้วก็มีหมดซอมบี้ดาวอ่ะ
เนี่ย
อืมน่ะเอาไหม
เอาดิ ยังไงวะหมดซอมบี้
เดี๋ยวเดินเมื่อกี้ดิเห็นหัวโล้นๆใช่ไหมใช่ซอมบี้ไหมวะใช่แหละ อุ้ยจะไปคนเดียวซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทำการเชิญดูด้วยว่าจะโหลดนานไหม
นานไหม
อันนี้เน็ตตรากิเมก
หนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวลองใช้ไฟฟ้าพี่ดู เลื่อนลงเลื่อนขึ้น
เริ่มทาง
อ๋อเลื่อนทาง เนี่ยโอเค
ใช่
เข้มยังฮะ โอเคเข้มละ
ปัดอันนี้ที่ไงดู
ไหน
เดี๋ยวเครื่องค่ะ
โอ้ ไหนเดี๋ยวดิมันจะสนุกไหมหมดซอมบี้ มีหมดเลยดา
นี่พี่แต่กินอีก
อืมสองเพิ่มมาแค่เม็ดเดียว
ระวังเน็ตแบบไหน
สมัครอาทิตย์หนึ่ง130ก็คุ้มอยู่นะ
ค่ะ
อยู่ในบ้านหมูซอมบี้เมื่อกี้นี่หาโจ้
แต่ก่อนซิมเก่าตัวนั้นอ่ะอาทิตย์นึง35 บาท
เออทุกคนอ่ะ
ซิ มเก่าไม่น่าพังเลยอ่ะ
นั่นเลย มีให้เลือกซอมบี้ตามหมดซ่อนหา ที่การล่างเป็นสิ่งของอ่ะ
ฮะ
กลายร่างเป็นสิ่งของแบบซุกอ่ะ
เออเออเอามือโซนหาดีกว่าอืม
เออเอานั่นใช่ไหม โอ้ยชวนพิษชวนพิษ อืมไหนวะโอ เค